รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยมาแล้วครับและนี่คือรูปแบบใหม่ที่สนุกสนานเร้าใจกว่าเดิมต้อนรับเข้าสู่เกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานสถานการณ์เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทั้งสองทีมมีคะแนนเสมอกัน มาลุ้นต่อว่าทีมไหนจะสามารถเอาชนะ เพื่อไปลุ้นรถและกุญแจ วันนี้ต้องติดตามค่ะ
ไปต่อเลยนะฮะหนังเรื่องไหนได้รีวิวมากกว่าภาพมา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักครับกับซักซิดเอาละตอนนี้
ปุ่มเริ่มไม่ทำงานแล้ว
อาร์ตกับแทมได้ตอบก่อนฮะ
ปุ่มเริ่มไม่ทำ
และเลือกสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ครับ
พี่โชว์
ทำไมฮะทำไมคิดว่ามากกว่าซักซิด
ผมว่ามัน สูสีกันนะครับแต่
หนังหนูเคยเห็นมาว่ามีทำเป็นซับคำแปลแบบต่างต่างประเทศด้วยทำเป็นแบบหลายเวอร์ชันเลยอะ
ใช่
อ่า
ค่ะอ่ะฮะใน YouTube อะไรเงี้ย
แต่ว่าผมว่าหน้าสิ่งเล็กน่าจะ อัพอัพไปต่างประเทศมากกว่า
โอเคเอาละถ้าใช่นะฮะขึ้นขึ้นมาสองคะแนนเลยนะฮะไม่ใช่โอนแต้มทันทีเลยนะแล้วถ้าคุณเลือกได้เลือกได้มินิจินี่
โอนอะ ค่ะสิ่งเล็กๆเหมือนกันค่ะ
สิ่งเล็กๆเหมือนกันใช่ค่ะ
สิ่งเล็กๆเหมือนกันนะฮะแล้วมันทำไมข้อนี้อาร์ต
ถูก
แทมมันทำไม
ถูกครับ
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ยังไง
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผมเอาแล้วตอนนี้เอาแล้วตอนนี้โอ้โหมาแล้วฮะ อาร์ตกับแทมตอนนี้มีสองแต้มแล้วนะฮะ อีกคะแนนเดียวอาร์ตกับแทมจะเป็นผู้ชนะและนั่นหมายความว่าจะทำให้ผลแพ้ชนะของสามทีมนี้เท่ากัน เอาล่ะแต่โอกาสในการที่คุณจะเป็นผู้ชนะหนึ่งเดียวไม่ต้องไปลุ้นอะไรกับใครไปเลือกรถเลือกกุญแจก็ยังมีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้านไว้ให้ได้นะครับ
ได้ครับ
อาร์ตแทมอีกคะแนนเดียวเท่านั้น ดูนะคุณผู้ชมครับ หนังเรื่องไหนหนังไทยที่ชาวต่างชาติให้คะแนนรีวิวมากกว่า ภาพมา รถไฟฟ้ากับซักซีครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โห จินนี่มินนี่ได้ตอบก่อนฮะแล้วเลือกรถไฟฟ้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
มาหานะเธอ
มันก็ดังอยู่นะคะหนูว่าคนน่าจะแล้วมันก็แบบดูแบบเก่าน่าจะมีคนดูเยอะแล้วก็
ใช่ ใช่ ลอกมาเลยค่ะ
ลอกกันมาเลย
<laughs> ลอกคำตอบจากฝั่งนู้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใช่ตอนนี้ถ้าใช่นะฮะสองต่อสองแต้ม
น่าจะ น่าจะใช่ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์
แม่ผมอยากเห็นหน้าแมนต้ากับแม่เดือนจังเลยฮะ
ไปด้วยกัน
โอ้โหไม่รู้ลุ้นอยู่ตรงไหนนะฮะถ้าใช่สองต่อสองแต้มไปลุ้นข้อสุดท้ายแต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มมาที่อาร์ตแทม แปลว่าทั้งสามคะแนนเท่ากันหมดนะฮะ เอาละมั่นใจไหม
มั่นใจห้าสิบค่ะ
มั่นใจนิดนึงค่ะ
รถไฟฟ้ามาหาหน้าเธอมันทำไมจินนี่
ถูกค่ะถูก
ผิดครับ
มินนี่
ค่ะถูกค่ะ
ผิดผิด
มันทำไม
ถูกค่ะ
ผิด ผิด
มัน
ถูกถูก
ผิดผิดผิด
ถูกค่ะถูก
เป็น
ถูก
ต่อที่
ถูกค่ะถูกถูกถูก
ทำไม
ผิด
มันผิดฮะโอ้โหซักซีดได้รีวิวมากกว่านะฮะ
หนูว่าแล้ว
โอนแต้มไปกับอาร์ตกับแทมนะฮะ
ประเทศไทยบ้านเราผลิตภาพยนตร์ดีๆ มีคุณภาพออกมาให้เราได้ชมมากมาย ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่คนทั่วโลกก็ได้รับชมเช่นกัน แถมยังลงคะแนนให้กับหนังแต่ละเรื่องในเว็บไซต์ยอดฮิตอย่าง The Internet Movie Database หรือ ไอ เอ็ม ดี บี ซึ่งเป็นฐานข้อมูลออนไลน์ รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวในวงการภาพยนตร์ไว้อีกด้วยค่ะเริ่มด้วยหนังในดวงใจของใครหลายคนอย่างแฟนฉัน ภาพยนตร์รักในตำนานสุดประทับใจกับเรื่องราวความรักและความผูกพันในวัยเด็ก ระหว่างเจี๊ยบกับน้อยหน่าและแก๊งเพื่อน ทำให้มีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นกับคนดู ทั้งสนุกเศร้าซึ้ง เรียกว่าเป็นหนัง feel good ที่ชาวต่างชาติต่างเทใจให้คะแนนบน ไอ เอ็ม ดี บี ถึง แปด เต็ม สิบ เลยเลยค่ะต่อกันด้วยหนังอบอุ่นหัวใจอย่างคิดถึงวิทยา ได้คะแนนรองลงมานิดเดียวอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า โดยเป็นหนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวของครูสองและครูแอน ที่ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยได้ยินเสียง ซึ่งทั้งคู่พบรักผ่านสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง มีเพียงแค่ตัวอักษรและลายมือที่สามารถสื่อสารความรู้สึกให้แก่กันได้ โรแมนติกสุดๆเลยค่ะตามมาด้วยตำนานหนังรักวัยรุ่นชื่อดังอย่างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก นับว่าเป็นหนังในความทรงจำของใครหลายคน โดยเรื่องราวของสาวน้อยอย่างน้ำที่แอบรักรุ่นพี่หนุ่มฮอตประจำโรงเรียนอย่างพี่โชน ที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง ซึ่งแอบหวังในใจเล็กๆว่าพี่โชนอาจจะหันมามองเธอสักครั้ง ก็ฟาดคะแนนไปถึง เจ็ดจุดหก เชียวแล้วค่ะถัดมาด้วยหนังร็อกวัยรุ่นยอดฮิตอย่างซักซีดห่วยขั้นเทพที่กวาดคะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน โดยเรื่องราวการรวมพลคนห่วยทั้ง สี่ คน ที่ตั้งใจฟอร์มทีมเพื่อเข้าแข่งขันวงดนตรี ก่อนจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค ความบาดหมาง และเรื่องราวมากมายที่เต็มไปด้วยเรื่องรัก ความฮา น้ำตา และมิตรภาพนั่นเองค่ะมาถึงหนังรักอมตะสุดโด่งดังอย่างพี่มากพระโขนง หนังแนวตลกสยองขวัญ โดยดัดแปลงมาจากตำนานแม่นาคพระโขนง โดยหัวใจของเรื่องนี้สื่อถึงรักแท้ของแม่นาคที่มอบให้กับพี่มาก แม้ความตายก็พรากจากกันไม่ได้ ก็กินใจคนดูอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม คะแนนค่ะปิดท้ายด้วยหนังน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างรถไฟฟ้ามาหานะเธอ มีคนให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง คะแนน กับเรื่องราวความรักของเหมยลี่ พนักงานบริษัทสาวโสดวัย สามสิบ กับลุงหนุ่มวิศวกรไฟฟ้า ซึ่งก็ไม่ง่ายสำหรับมือใหม่หัดจีบอย่างเหมยลี่ จึงทำให้เธอฟื้นตัวเอง และทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้แย่งชิงความรักมาให้ได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับ ทั้งสามทีมนะฮะ ผลแพ้ชนะเท่ากันนะฮะโอ้โห เท่ากับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนี่ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอ่ะแม่เดือนน้องแมนต้ามาเลยครับเชิญตรงนี้แหละฮะ โอ้โห คุณต้องขอบคุณคุณต้องจับมือทีมนี้เลยคุณต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณเลยนะฮะ
เหมือนเหมือนลุมเขาเลย
ลุงเขา โอ้โห สรุปก็คือตอนนี้นะฮะทั้งสามทีมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากันทั้งสามทีมเราจะตัดสินด้วยวงล้อโบนัสหมุนกันเลยครับใครคะแนนมากกว่าคนนั้นเป็นแชมป์เลยเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าความสามารถมันตัดสินไม่ได้สุดท้ายก็ต้องใช้ดวงนี่แหละฮะและนี่ก็คือวงล้อโบนัสเครื่องมือที่จะบอกว่าใครจะเป็นแชมป์ระหว่างสามทีมนี้นะครับผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักวงล้อโบนัสของเราก่อนว่าในแต่ละวงล้อของเรานี่นะฮะก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันไป คะแนนสูงสุดที่เรามีก็คือสิบห้าคะแนนนะฮะ ต่ำสุดก็คือศูนย์เอาล่ะ ผู้แข่งขันแต่ละทีมจะผลัดกันหมุนวงล้อคนละหนึ่งครั้ง ใครคะแนนมากที่สุดคนนั้นจะเป็นแชมป์ทันทีแล้วก็ไปเลือกรถแล้วก็ไปตามหากุญแจ และในกรณีที่คะแนนสูงสุดเสมอกันเราจะตัดสินมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเอาละ เริ่มต้นแพมกับอาร์ตเปิดงานก่อนเลยขอให้คุณโชคดีครับเชิญ หมุนเลยฮะแรงๆทีเดียว ไปเลยฮะมาลุ้นฮะมาฮะมาทางนี้ฮะ เอาละตอนนี้ยังไงยังไงเยอะๆเข้าไว้ขอเยอะๆเข้าไว้ สูงสุดคือสิบห้าคะแนนนะฮะ ยังไงยังไง มาแล้วช้าลงแล้ว แล้วก็ยังไง ยังไง เอาโหเลยสิบห้าไป มายังไง โอ้โหตอนนี้ยังไงยังไงยังไงจอดไหมจอดไหมไม่จอดฮะยังไปสี่ฮะยังไปแปดแล้วยังไงสองไหมถึงสิบไหมยังไงยังถึงสิบยังไม่จอดยังไม่นิ่งห้าฮะยังไงยังไงยังไงจอดไหมจอดไหมไม่จอดฮะโอ้โหบ้าบอลงที่สามยังไงจบยังไงสิบ จอดไหม สิบสองคะแนนโอ้ โอ้โหตายแล้ว ผมว่าอย่าเรียกว่าวงล้อโบนัสเลยฮะอย่าเรียกว่าวงล้อโบนัสเรียกว่า วงล้อกวนนะฮะ รู้ว่าจะจบเพราะเหมือนจะจอดไม่จอดมันไหลไปปัดปัดปัดตอนนี้อ่ะถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ แฮมกับอาร์ตรับไปก่อนสิบสองคะแนน เอาละทีนี้โอกาสต่อไป ก็เป็นของมินนี่กับจินนี่
ค่ะ
เราจะกลับไป set zero กันใหม่นะฮะนี่คือคุณต้องการสิบห้านี้นะฮะ ว่าวงล้อเนี่ยยุติธรรมสุดๆแล้ว
แรงๆเลยนะ
กำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยมันเหมือนจะจอดมันก็ไม่จอด
มีแรงไหม
เพราะนั้นมินนี่จินนี่โชคดีฮะ
ได้
ต่ำกว่าสิบสองกลับบ้านเลยนะฮะ
แรงๆนะ
เชิญครับ
ตอบไปนะเออแรง
เอ อ่ายังไง ตอนนี้ให้รอไปก่อนยังไม่ต้องบิ้วฮะอีกนานก็จะหยุด เอาละค่อยๆช้าลงแล้วนะฮะค่อยๆช้าลงแล้วมันยังไง อย่าต่ำกว่าสิบสองมันยังไงมันยังไปต่อมันยังไปอีกไหมมันยังไปอีกไหม มันยังสิบแล้วไปถึงห้าไหมข้างบนยังไงข้างบนยังไงยังไงจอดไหมมันจอดไหมมันจอดไหม มันไม่จอดโอ้มันไม่จอดแต่มันจะเสมอไหมมันจะเสมอไหมมันไม่เสมอโอ้โหเอาแล้วโอ้โหตายตายตาย แหมอีกจึกหนึ่งสิบสองยังมีลุ้นเสมอนะเพราะนั้น มินนี่จินนี่ฮะ แสดงความเสียใจด้วยฮะเอากลับบ้านครับไป โอ้โห เอาละทีนี้ แมนต้ากับแม่เดือน คุณผู้ชม คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มากกว่าสิบสองคะแนนเป็นแชมป์ทันทีนะฮะ เราเห็นแล้วนะฮะว่าวงล้อนี่มันเชื่อใจไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงด้านหลังไม่มีคนเอาเท้าถีบอยู่นะฮะมันไปของมันเองตามธรรมชาติโอเคหยอดน้ำมันไว้ลื่นสุดๆต้องมากกว่าสิบสองแมนต้า เชิญเลยครับ
ต้อง reset ศูนย์ป่ะคะ
อ๋อเซตศูนย์ก่อนฮะต้องมีเซตศูนย์ ต้องมีเซตศูนย์ แทมกับอาร์ตฮะคุณไปอยู่ฝั่งนู้นเลยคุณไปอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะโอเค มากกว่าสิบสองแม่เดือนกับแมนต้าเป็นแชมป์ทันทีไปเลือกรถเลือกกุญแจน้อยกว่าสิบสองกลับบ้านแชมป์เป็นของแทมกับอาร์ตทันทีนะฮะแมนต้าพร้อมนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ เอาละเอาละตอนนี้ยังไง จอดตรงไหน ต้องมากกว่าสิบสองนะฮะผ่านสิบสี่ผ่านสิบเอ็ดผ่านหกยังไม่จอดเก้ายังไม่จอดนะฮะศูนย์ยังไม่จอดสี่ยังไม่จอด แปดยังไม่จอด สองยังไม่จอดนะฮะ สิบห้าแล้วสิบห้ายังไงจอดไหมจอดไหมจอดไหมไม่จอดฮะ ไปสิบสองไหมสิบสองแล้วนะฮะจอดไหม จอดไหม เอาแล้วโอ้โหตายตายตาย บ้าบอ โอ้โหตอนนี้นะฮะแม่เดือนแมนต้าอาร์ตแทมฮะเสมอกันที่สิบสองคะแนน คุณผู้ชม ผมว่าอย่าตอบคำถามเลยฮะ ผมว่าเรามาหมุนวงล้อแล้วก็ไปเลือกรถเลยดีกว่า โอ้โหเอาละทีนี้นั่นแปลว่าทั้งสองทีมต้องดวลกันอีกครั้ง มา โอเคมาอาร์ตกับแทมสลับเข้ามาเลยฮะ เอาละตอนนี้นะฮะแทมกับอาร์ตจะได้หมุนวงล้ออีกครั้งนะฮะเชิญครับ ใครคะแนนมากที่สุดนะครับคนนั้นจะเป็นแชมป์นะฮะ วงล้อค่อยๆช้าลงแล้ว ผ่านสิบสองแต้มผ่านเจ็ดแต้มผ่านสามแต้มสิบสาม สิบสี่จอดตรงไหนเดาไม่ได้บอกเลย เอาละกลับมาที่ศูนย์อีกครั้งครับจอดสองฮะ และยังไงฮะยังจะไปสิบอีกโอเค ไปถึงห้าไหมห้าไหมฮะห้าแล้วฮะเข้าสิบห้าเลยไหมคะแนนสูงสุดไหมสิบห้านะฮะจอดไหมยังไง ไม่จอดฮะโอเคสามฮะโอเคจบไหม กลับไปที่ สามคะแนนนะโอ้โห คุณผู้ชมผมบอกเลย ถ้าลงสิบสองอีกผมจะบวชพรรษาหนึ่งเลยฮะ ลงสิบสองผมจะบวชพรรษาหนึ่งเลยสิบสองเดือนเลยโอเคตอนนี้กลายเป็นว่าอาร์ตกับแฮมมีสามคะแนน ตอนนี้แมนต้าถ้าเกิดคุณหมุนแล้วลงสามคะแนนอีก ผมไปเลยนะผมผมกลับบ้านเลยนะพวกคุณเล่นกันสี่คนนะ โอเค มา เอาอย่างนี้ สามคะแนนสำหรับอาร์ตกับแทมถือว่าน้อยมากนะครับแต่ต่ำกว่าสามก็ยังมีมีสองมีหนึ่งมีศูนย์เพราะนั้นแมนต้าอย่าประมาทโอเคไปครับ เอาละทีนี้จะจบยังไงครับ ผ่านห้าผ่านแต้มสูงสุดสิบห้าผ่านสามผ่านสิบสองครับ อย่าต่ำกว่าสามไปใช้ได้ฮะ ข้างบนมีเก้าฮะ เข้าศูนย์ฮะจอดไหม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 สี่ฮะจอดไหมจอดไหม จอดไหม จอดไหม เอาโอเค โอ้โหเฉือนชนะไปหนึ่งแต้มนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ แชมป์สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะแม่เดินกับแมนต้า โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการแข่งขันที่สูสีเหลือเกินทั้งความสามารถและดวงนะฮะแต่ที่แน่ๆแชมป์ครับคูปองเติมน้ำมันจำนวน สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที พร้อมบัตรสมาชิกแม็กการ์ดระดับ วี ไอ พี ครับได้ส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละห้าสิบสตางค์และส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยมอบให้กับแม่เดือนและแมนต้าเลยนะครับ ทีนี้แม่เดือนกับแมนต้าก็จะไปเลือกรถยนต์ที่ชอบและตามหากุญแจที่ใช่อาร์ตกับแทมอวยพรแม่เดือนกับแมนต้าหน่อยนะครับ
นะคะมาถึงขนาดนี้แล้ว สู้นะ
โอเคขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับอาร์ตกับแทมครับขอบคุณมากครับ เอาละครับถึงเวลาสำคัญของแม่เดือนและก็น้องแมนต้าแล้วกว่าจะได้เป็นแชมป์มันยากเย็นเหลือเกินนะเพราะนั้นอย่าให้โอกาสนี้พลาด ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเลือกรถยนต์ที่พวกคุณชอบแล้วนะฮะเริ่มต้นจากซิตี้คาร์สองรุ่นที่เรามีนั่นก็คือ Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage แม่ลูกคุยกันเลยสิครับว่าชอบคันไหน
เขาเลือกแล้วค่ะ
เอา Attrage ค่ะ
เอาละฮะตัดสินใจแล้วครับ Mitsubishi Attrage คันนี้ครับ ทีนี้เราจะมาตามหากุญแจของเขากัน และกุญแจของ Mitsubishi Attrage อยู่ในห้าตำแหน่งดังต่อไปนี้เริ่มต้นจาก Tesco Lotus ผลิตภัณฑ์ไมโล น้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่อง เอฟ บี Battery รุ่น S Series เอาล่ะเอาตำแหน่งมาก่อนครับแมนต้าและแม่เดือน
น้ำดื่ม Sprinkle ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ที่น้ำดื่ม Sprinkle นะครับมีกุญแจหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามค่ะ
คุณแม่ไม่ออกความเห็นเลยนะฮะตอนนี้
ไม่ออกละ
ปล่อยลูกสาวเลยนะฮะตัดสินใจว่า
สามค่ะ
หมายเลขสามนะครับนี่ก็คือกุญแจจากน้ำดื่ม Sprinkle หมายเลขสาม เปิดให้ดูเลยนะฮะว่าในกล่องมีกุญแจของรถ Mitsubishi อยู่ในนั้น และเราจะไปลองสตาร์ทดู ถ้าคุณเลือกถูกนี่คือกุญแจที่ใช่ Mitsubishi Attrage คันนี้เป็นของน้องแมนต้ากับแม่เดือนทันทีไปเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ ครับ
เหยียบเบรกแล้วใช่ไหมคะ
โอเค เมื่อไหร่จะให้แมนต้าฝึกขับรถล่ะครับคุณแม่
อายุยังไม่ถึง
อายุยังไม่ถึงนะฮะโอเคขอให้นี่เป็นรถยนต์คันแรกของเธอแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือว่ามาเริ่มต้นมาเลยครับ นี่คือกุญแจที่คุณเลือกเอาไว้ วางข้างตัวเลยฮะ
ว้าว
ทีนี้คุณแม่ใช้เท้าขวาเหยียบเบรกนะครับและนิ้วรอที่ปุ่มสตาร์ทแบบนี้รอไว้
ค่ะ
ผมจะนับหนึ่ง สอง สามแล้วกดปุ่มเลยนะฮะถ้าได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทติด Mitsubishi Attrage คันนี้เป็นของแม่เดือนและน้องแมนต้าทันที พร้อมนะครับ ผมนับหนึ่ง ฮะ
กลัว
อ๋อโอเคโอเคหนึ่ง สองสตาร์ทครับ ไม่ใช่
เงียบกริบเลยอ่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจครับเพราะว่าเรามีโอกาสให้ลุ้นโชคชั้นสองไปที่วงล้อโบนัสกันเลยครับมาเลยครับ เอาละกลับมาที่วงล้อโบนัสที่คุณคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะ แต่ทีนี้หน้าตาของวงล้อจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าแต่ละหน้าของวงล้อเมื่อกี้เป็นคะแนนศูนย์ถึงสิบห้าตอนนี้วงล้อโบนัสเปลี่ยนเป็น มูลค่าเงินโบนัสที่ให้คุณติดไม้ติดมือกลับบ้านมี หนึ่งพัน สี่พัน ห้าพัน สองพัน รางวัลพิเศษเอาล่ะถ้าออกหน้านี้นะครับออโต้บอทมอบเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบ เลยนะฮะมาพร้อมแท้งน้ำแล้วก็ผ้าถูไมโครไฟเบอร์ดูดฝุ่นพร้อมถูพื้นครบจบในครั้งเดียวเลย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอากลับบ้านไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ลงหน้านี้นะครับไปลงหน้าไหนก็ตามนะครับของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันทีแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าหมุนมาอ่าหนึ่งหมื่นบาทมีนะครับ อันนี้ถือว่าเงินก้อนใหญ่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโบ๊ะบะลงตรงนี้ขายอีกครั้งแปลว่าแม่เดือนกับน้องแมนต้าจะได้เลือกกุญแจอีกดอกและคุณอาจจะทำสำเร็จ อ่าเพราะฉะนั้น วงล้อโบนัสนี้มอบโชคให้สองแม่ลูกมาแล้วครั้งนี้ อาจจะใช้คำว่าแสดงอิทธิฤทธิ์อีกรอบหนึ่งกลับไปเริ่มที่ศูนย์นะฮะ มาใครจะทำหน้าที่นี้ฮะ แมนต้านะฮะ
ค่ะ
โชคดีครับหมุนเลยครับ มาดูซิว่าจะออกหน้าไหนครับ แมนต้าอยากได้อะไรอยากได้ หนึ่งหมื่น บาทอยากได้รางวัลพิเศษหรืออยากได้ไขอีกครั้ง
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทโอ้โหนาทีนี้เอาตังค์แล้วมาฮะ งั้นขอหนึ่งหมื่นเลยแล้วกันนะฮะ จอดยังไง รางวัลพิเศษ สามพัน อ่ะหนึ่งหมื่นไปไหนจอดไหมไม่จอดฮะ รางวัลพิเศษหรือจะยังไงหรือจะเลือกอีกครั้งไหมใครอีกครั้งไหมยังไงโอ้โห รับรางวัลพิเศษไปนะฮะนั่นก็คือออโต้บอทเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นไร้สายนะครับมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ โอเคแม่เดือนน้องแมนต้าครับก่อนจะจากกันไปนะฮะเราต้องมาหาให้เจอเลยครับว่ากุญแจที่แท้จริงของ Mitsubishi Attrage อยู่ที่ไหนเอาตำแหน่งมาก่อน
อือหือ ได้โอกาสไปขายรถยนต์มิตซูบิชิแบบนี้ แม้จะไม่เจอดอกที่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วกุญแจดอกที่ใช่จะอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย มาเดากันต่อพรุ่งนี้ค่ะ
GOBANANAS.